ค่ะ จากนั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใส่บานไม่รู้โรย สีชมพู ปิด ฝั่งนี้ก็ใส่เหมือนกันค่ะ ใส่พุดลงไปหนึ่งดอก บานไม่รู้โรยสองดอก ตามทันไหมคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ใส่ดอกพุดหนึ่งดอก บานไม่รู้โรยสองดอก งงไหมคะ ปึ๊บ แบบนี้ จากนั้นก็ใส่พุดอีกหนึ่งดอก นะคะ ช่องว่างนี้ใส่บานไม่รู้โรยหนึ่งดอก พุด หนึ่งดอก บานไม่รู้โรย เห็นไหมคะ ก็เริ่ม ใหม่ ก็คราวนี้ก็ใส่สองดอก ใส่พุดสองดอกนะคะ ตอนนี้ใส่พุดเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็ใส่อีกสองดอก ข้ามมาฝั่งนี้ เริ่มห่างนะคะ ฝั่งนี้ก็ใส่สอง เห็นไหมคะ จะเป็นช่องอยู่นะคะ เป็นช่องตรงนี้ ก็คือ พอได้ตรงนี้แล้วเราก็ใส่ใบไม้ ใส่ใบไม้ลงไปเห็นไหมคะ ปึ๊บ หนึ่ง จากนั้น ใส่พุดอีกสองให้เต็ม ตรงนี้ ค่ะ จัดเรียงให้สวยงาม แล้วก็ ใส่ใบไม้ ใบไม้หนึ่ง พุดหนึ่งตรงยอดแหลมค่ะ แล้วก็ใส่ใบไม้ ใส่ใบไม้สอง นะคะ ก็จะเริ่มเหมือนตรงนี้ ก็จะเหมือนกัน แล้วก็ตรงยอดแหลมนี้เราก็จะใส่พุดไปหนึ่ง เพื่อให้มันเป็นแหลมข้าวหลามตัด